โอเค ต่อมาทันทีหลังจากคลิปที่แล้ว ก็ <laughs> คือความจริงเราถ่ายต่อกันเลยนะ เขาก็เมื่อกี้ไปเช็คอินมาแล้วเขาก็ให้บัตรนี้มา เขาบอกว่าให้เสียบลงการ์ด เสียบ ไฟติดแล้ว ก็นี่นะคะห้องของเรา เอ่อ เดี๋ยวจะพาทัวร์ห้อง คือจะบอกว่าเพิ่งมาถึงเมื่อกี้แบบเมื่อกี้จริงๆ เพราะว่าดูกระเป๋าก็คือยังไม่ได้จัดของก็คือยังกองอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเรื่องเราเปิดแอร์ไง ต้องเปิดแอร์ใช่ปะเรียบร้อย เปิดแอร์แล้ว ยี่สิบเอ็ด องศาเลยเหรอ เปิดไปก่อนแล้วค่อยลดแล้วกันเนาะ ห้องดีมากเลยเนี่ย ถือว่าห้องแบบดีมากๆเลย ก็ วิวสวย โอเค นี่คือห้องที่เราจะอยู่ quarantine อีก เป็นเวลา สิบสอง คืน ใช่แล้ว อ๋อ ขอพูดเรื่องนี้ก่อนก็คือตอนที่ เอ่อ เรามาจากสนามบินแล้วเนี่ย ก็คือพอมาถึงโรงแรมเนี่ย เขาก็จะมาเช็คอินอะไรให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะให้เรากรอกอาหารกลางวันกับอาหารเย็นของวันนี้เลย เพราะว่านี่ซื้อถึงตอนเที่ยงพอดีเนาะ ก็เดี๋ยวเขาน่าจะเอาอาหารมาให้ แต่ว่าก็กรอกไป เฮ้ย อาหาร ความจริงอาหารหลากหลายมากเลยนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแบบอ้วนๆนิดนึงอะ อาหารแบบฟาสต์ฟู้ด แต่ว่าก็อาหารอร่อยก็เที่ยงนี้สั่งเป็น four cheese pizza ก็คือเราจะมาวัดกันว่ามันอร่อยจริงไหมนะคะ ก็หลังจากที่เราขึ้นมาแล้วก็ ห้องซื้อว่าสำหรับคนนึงก็คือใหญ่ใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างในห้อง โอเค ในห้องนะคะ นี่คือประตู หลังจากที่เข้ามาปุ๊บ ตึง ห้องก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็ก เข้ามาปุ๊บก็จะมีเหมือน ตู้เสื้อผ้าเล็กๆ แล้วก็กระจกบานใหญ่หนึ่งบาน เป็นบานเต็มตัวเลยเนาะ แล้วก็ข้างขวาก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือ เรียกว่าดีใช้ได้เลยนะ คือซื้อว่าสำหรับแบบไซส์มาตรฐานอังกฤษก็คือ อันนี้คือใหญ่ปะน่าจะเรียกว่าใหญ่ได้ปะโอ้โอ้โอ้เปิดไม่เป็น <laughs> นี่นะ เขามี hand body wash ก็คือหนึ่งเลย ก็มีสบู่ให้เนาะ แล้วก็เป็น shower เนาะ ดูดีมากเลยนะเนี่ย แล้วก็น้ำ เปิดได้ มีผ้าเช็ดตัวให้ แล้วก็ผ้าเช็ดเท้า ก็ทิชชู่ แล้วก็มีแก้วให้นิดหน่อย ก็เหมือนจะมีที่แขวนอะไรทุกอย่าง ไม่รู้ไปแขวนอะไร แล้วก็ตรงซอกนี้ เขาให้เตารีดมาด้วยนะ ข้างบนคืออะไรอะ จากที่จับดูน่าจะเป็นไดร์เป่าผม ไดร์เป่าผมแน่ๆเลยรูปทรงนี้ไดร์เป่าผม แล้วก็ มี โต๊ะรีดผ้าให้ แล้วก็เสร็จปุ๊บ ก็จะมาเจอเป็นโซนนั่งเล่น เขาเรียกโซนนั่งเล่นปะ <laughs> คือเป็นโซฟาเนาะ แล้วก็เขามีของมาให้เลยทุกคน อันนี้คืออะไร อันนี้คือ น้ำยาล้างจานก็คือเราต้องล้างเองเนาะ ให้ขวดใหญ่มาเลย เดี๋ยวตอนกลับหอเอาไปด้วย <laughs> แล้วก็ขวดเล็กนี่คืออะไร เป็น hand cleanser ก็คือ sanitize ปะ อ่า นั่นแหละ ก็คือเป็นเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็มีน้ำมาให้ขวดหนึ่ง เป็น spring water เนอะเป็นขวดใหญ่หนึ่งขวด แล้วก็มีแก้วมาให้หนึ่งแก้ว มีชาม นี่เราสามารถกินมาม่าได้แล้ว แต่ว่า ชามเล็กมากเลยอะก็น่าจะต้องแบ่งครึ่งมาม่ากินเนาะ แล้วก็มีจาน มีช้อนส้อมให้ แล้วก็ คือโต๊ะมันขยับได้เหรอทำไมมันมีรูตรงเนี้ย โอเคช่างมัน แต่ว่าโอเค มีสกอตไบรท์สำหรับล้างจานให้ด้วยหุยมีทิชชู่เปียก เขาให้ทิชชู่เปียกมาด้วย สำหรับเช็ดทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ มี อันนี้น่าจะเป็นผ้าเช็ดจานปะ ผ้าเช็ดจาน แล้วก็ มีถุงดำ แล้วก็ถุงไอ้นี่ให้ แล้วก็โซฟา นิ่มอยู่ แล้วก็มี เตียง เตียงถือว่าใหญ่เลยนะ อันนี้คือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร king หรือ queen size เหรอ แต่ว่าก็คือเอาเป็นว่าใหญ่แล้วก็ ใช้ได้ ต่อไปก็เป็นโซนมีทีวีให้ดูนะคะ แล้วก็มี กาต้มน้ำร้อน แล้วก็มีแก้วให้สองใบ แล้วก็มีชาต่างๆ กาแฟที่เป็นผงๆน้ำตาล เอ่อ ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยนี่ก็คือเขาให้มาจากแบบนี้เนาะ ตอนที่เรามาถึงเนี่ยเขาจะมีสิ่งนี้ไว้ให้ก็คือเป็นใบข้อมูลต่างๆเนาะที่เราจะต้องแบบมานั่งอ่าน แล้วก็ทำความเข้าใจ <gasps> ทั้งหมด แล้วก็ มีโค้ดสำหรับสั่งอาหารวันพรุ่งนี้ของวันนี้เนี่ยเราสั่งไปก่อนแล้วเนาะจากที่เรามา แล้วก็ให้ดูวิวข้างนอกดีกว่า <gasps> เย้ วิวก็คือใช้ได้เลยเด้อ ก็คือสว่างอยู่ เปิดผ้าม่าน วิวก็คือดีแต่ว่าดูเหมือนว่าเราจะเปิดหน้าต่างไปไม่ได้ปะแต่ว่าไม่เป็นไร คือรวมๆคือห้องคือโอมากเลยนะ แบบ คิดว่าอยู่สิบวันน่าจะสบายๆ อ๋อ แล้วเขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์มาด้วยแป๊บนึงนะ อันนี้ เขาให้เบอร์โทรศัพท์มาด้วยว่า โอเค ถ้ามีอะไรก็ให้โทรไปเบอร์นี้ก็ต้องมาอ่าน ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะเนาะ ก็ ต้องมาอ่าน ค่อยๆมาอ่าน กัน ทีนี้ ก็เนื่องจากเพิ่งมาจากสนามบินแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเรา ปนเปื้อนเชื้อโรคไปเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดพวกกระเป๋าอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อาบน้ำก่อน แล้วก็ค่อยมาดูกันว่าจะทำอะไรต่อ เหมือนคิดว่าเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จข้าวน่าจะมา แต่ว่าโอเคเอาเป็นว่าเราไปอาบน้ำก่อน โอเคไว้เจอกัน บ๊ายบาย คือเมื่อกี้นึกว่าประตูเนี้ยมันแบบสุดแล้วใช่ปะความจริงคือมันมี toilet อยู่ข้างในทุกคน ก็คือ เมื่อกี้มองไม่เห็น แต่ว่าก็คือโอเค ใช้ประตูบานเดียว ปิด ตรงนี้ใช่ปะแล้วก็เปิดออกมาได้ แล้วก็เป็นประตูสำหรับประตูห้องน้ำด้วย ล้ำไปอีก ก็ หมดแล้วโอเค จะไปอาบน้ำจริงๆละไปอาบน้ำแล้วก็ทำความสะอาด <gasps> แล้วก็เดี๋ยวต้องมานั่งอ่านเอกสารอีกมากมาย ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ